มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ ได้ GEA สี่ห้าสามศูนย์ นะครับทำขบวนมานะครับ ตอนนี้เวลา หกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับ กำลังจะผ่านตรงที่ผมถ่าย มาไม่ยาวนะครับมาสองร้อยก็ ความยาวของรถนี่สองร้อยกว่าเมตรเองนะครับส่วนห้าห้าเก้าเมื่อกี้นี่สี่ร้อยสิบสามเมตรนะครับความยาวของรถ ตองห้ามาสั้นๆนะครับ สามขบวนนี้ ตองห้า ห้าห้าเก้า ห้าห้าสามหนึ่ง ห้าสามหนึ่งมาก่อนเขานะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ไม่รู้ออกบัวใหญ่มายังนะครับมาถึงทีหลังเขานะครับ <laughs> ตู้สีขาวๆนั่นน่าจะเป็นทุเรียนอีกนะครับเพราะว่าวิ่งผ่านนี่หอมฉุยเลยนะครับ ไปแล้วครับขบวนตองห้า